สวัสดีค่ะผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 9 นะคะนักเรียนวันที่ 9 วันอังคารนะคะ เมื่อวานคุณครูสอนในเรื่องของสระอัวแบบมีตัวสะกดใช่ไหมคะแล้วให้นักเรียน แต่งประโยคใช่ไหมคะแล้วก็ตั้งคำถามนะ2ใบงานนะคะ บางคนคุณครูก็ได้รับแล้วนะคะคลิปวิดีโอของนักเรียนแล้วก็นักเรียนไลน์ส่งมาให้คุณครูตรวจนะคะส่วนสำหรับวันนี้นะคะครูจะสอนนักเรียนเรื่อง คำที่มีพยัญชนะสระ นะคะและเครื่องหมายที่ไม่ออกเสียง นะที่ไม่ออกเสียงเวลาเราพูดแล้วเราจะไม่ออกเสียงนะคะ อย่างเช่นคำว่า สามารถใช่ไหมคะเราไม่อ่านว่าสามารถใช่ไหมคะเราอ่านว่าสามารถซึ่งสามารถคำนี้นะคะ เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กฎเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่าน เราก็จะสังเกตได้ว่ามันจะอยู่ในมาตราแม่กฎนะคะ คำที่มีพยัญชนะ สระ และเครื่องหมายที่ไม่ออกเสียงนี้เราจะเดี๋ยวนักเรียนจะทราบนะคะว่าความหมายของคำที่คุณครูสอนนี้นะคะแปลว่าอะไรนะคะ นักเรียนจะดูคลิปวิดีโอได้นะคะ ต่อไปนี้นักเรียนเชิญติดตามได้เลยค่ะ
คำที่มีพยัญชนะที่ไม่ออกเสียง ส่วนใหญ่ไม่ออกเสียงตัวสะกดตัวที่สองนะคะ คือรอเรือ เช่น เพชร คำว่าเพชร อ่านว่า เพชร เด็กๆ ฝึกออกเสียงไปพร้อมกันนะคะ มาด สังเกตรอเรือด้วยนะคะ อ่านว่า มาด คำต่อไป คำว่า สมุด คำว่าสมุด อ่านว่า สมุด เกษตร อ่านว่า เกษตร สังเกตคำและคำอ่านนะคะ ยุรญาต ยุรญาต อ่านว่า ยุรญาต นอกเหนือจากนี้บางคำไม่ออกเสียงหอหีบ เช่น พรหม อ่านว่า พรหม พระพรหม พราหมณ์ อ่านว่า พราหมณ์ คำที่มีสระที่ไม่ออกเสียง ชาติ อ่านว่า ชาติ พยาธิอ่านว่า พยาธิ สมบัติ อ่านว่า สมบัติ ขัดสมาธิอ่านว่า ขัดสมาธิ ประพฤติ อ่านว่า ประพฤติ ตัวอย่างการใช้คำนะคะ คุณยายซื้อผ้า 3 เมตร พี่เรียมมีความประพฤติเรียบร้อย แม่ซื้อจักรเย็บผ้ามาใหม่ คุณครูให้ท่องสูตรคูณแม่2ถึง12 บ้านฉันมีธรรมชาติที่สวยงาม ต่อไปเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ข้อ 1 สวัสดิ์ออกกำลังกายเป็นจุดจุดจุด ควรเติมคำใดลงในช่องว่างดีคะกอไก่กิจวัตร ขอไข่ธรรมดา คอควายสมัคร ช่วยหาคำตอบเลยค่ะ คำตอบก็คือข้อกอไก่กิจวัตรเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะคะ ข้อ 2 น้องมีความจุดจุดจุดเรียบร้อย ควรเติมคำใดลงในช่องว่างคะ กอไก่สวย ขอไข่รวย คอควายประพฤติ หาคำตอบค่ะ คำตอบก็คือคอควายประพฤตินะคะ ข้อ 3 เลย คำว่ามหาสมุทรหมายถึงอะไรคะ กอไก่แม่น้ำ ขอไข่ทะเลขนาดใหญ่ คอควายบึง ช่วยกันหาคำตอบค่ะ คำตอบข้อนี้คือข้อ ขอไข่ ทะเลขนาดใหญ่นะคะ ถูกต้องค่ะ ข้อ 4 ข้อใดมีพยัญชนะไม่ออกเสียง กอไก่ธาตุ ขอไข่ชาติ คอควายจักร คำตอบข้อนี้น่าจะเป็นอะไรนะ หาคำตอบค่ะ คำตอบก็คือคอควายจักรนะคะ เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ 5 คำว่านั่งขัดสมาธิ เป็นคำชนิดใดคะ กอไก่ ไม่ออกเสียงสระ ขอไข่ ไม่ออกเสียงพยัญชนะ คอควาย ออกเสียงทั้งสองอย่างเลย คำตอบข้อนี้คือ ข้อกอไก่นะ ไม่ออกเสียงสระนั่นเองค่ะ ตอบถูกกันไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยนะคะ
เป็นไงคะคลิปวิดีโอในเรื่องของคำที่มีพยัญชนะสระ และเครื่องหมายที่ไม่ออกเสียงนะคะ มันจะยากขึ้นนิดนึงนะคะในเรื่องของโลกร้อนในบทเรียนโลกร้อนก็จะมีหลักภาษาอยู่ในหน้าที่133นะคะให้นักเรียนดูนะคะให้นักเรียนอ่าน เนื้อเรื่องก่อน เสร็จแล้วนักเรียนก็จะรู้ว่าคำเหล่านี้ในเรื่องอะค่ะมันจะยากหรือมันจะง่ายมันจะยากขึ้นไปเรื่อยๆนะคะนักเรียนเช่นคำว่าบัตรแข็งเงี้ยค่ะบัตรแข็งเราไม่อ่านว่า บัตรตะละแข็งใช่ไหมคะเราอ่านว่าบัตรแข็ง นะซึ่งเขียน มีบอใบไม้ไม่อากาศต่อเต่ารอเรือ นะคะแล้วก็แข็งขอแอะงอแข็ง นะคะในเรื่องของ พยัญชนะตัวรอนะคะก็จะไม่ออกเสียงนะคะนักเรียนดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทำใบงาน2ใบงานนะคะ ใบงานที่1นะใบงานที่1เมื่อดูคลิปวิดีโอตอนตัวอย่างการใช้คำแล้วให้แต่งประโยคแล้วทำแบบฝึกหัด นะคะเลือกมา5ข้อวิธีเลือกก็คือกขคงให้นักเรียนวงกลมข้อที่ถูกที่สุดนะคะ ตามตัวอย่างในคลิปวิดีโอเลยและนักเรียนลอกลงสมุด ในภาษาไทยนะคะสมุดภาษาไทยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะมีใบงานเดียวนะคะให้นักเรียน อ่านนะคะให้นักเรียนฟัง อ่านและฟังว่าเขาจะให้นักเรียน วงกลมข้อที่ถูกต้องข้ออะไรนักเรียนเลือกดีๆนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ